ขณะที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาเดินทางมาลงทะเบียนรับเงินเยียวยาน้ำท่วม ครัวเรือนละ 9,000 บาท ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่เปิดให้ลงทะเบียนเป็นวันแรก ที่เทศบาลนครยะลาและเทศบาลเมืองสเตงนอก ทั้งบ้านตนเอง บ้านเช่าที่มีเลขที่และบ้านที่ไม่มีเลขที่ ส่วนที่เทศบาลนครยะลา ประชาชนจาก 41 ชุมชนนำบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน และถ่ายภาพความเสียหายมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เทศบาลเมืองสเตงนอกเจ้าหน้าที่และผู้นำท้องถิ่น ช่วยกรอบเอกสาร และรับรองบ้านเรือนความเสียหาย ก่อนเสนอเข้าประชุมกพชอ พร้อมจัดประชาคมวันที่ 3 ธันวาคมนี้ เพื่อที่จะดำเนินการต่อไปในวันที่ 4 ธันวาคมเช่นกันครับ ไปฟังเสียงของท่าน นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการเทศบาลสเตงนอกครับ
8ของเทศบาลเมืองสเตงนอกนะคะ ก็ผู้ได้รับผลกระทบรวมทั้งสิ้นนะคะ 10,000 กว่าครัวเรือนด้วยกันค่ะ ก็คือครอบคลุมทั้ง 13 หมู่บ้านค่ะ
ปีนี้ระดับน้ำค่อนข้างมากกว่าปีที่แล้ว พอสมควรค่ะ แต่ว่าในการเตรียมรับมือของเราเองเนี่ยจากประสบการณ์ปีที่แล้วทำให้ปีนี้เราเตรียมรับมือค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของการขนของที่แบบสูงในระดับอีกขั้นหนึ่งค่ะก็เลยความเสียหายถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็อาจจะไม่มากเท่า แต่ว่าก็ค่อนข้างเหนื่อยในเรื่องของระยะเวลาที่ท่วมยาวนานกว่าปีที่แล้วอะค่ะ